อยากให้ทุกคนครับเอาสองมือขึ้นมาครับ กระทบมือปรบมือดังๆ ต้อนรับน้องผมคนนี้ครับ ดาวฟ้า
โอ้เพลงเฮียมากนะฮะ ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย ทุกคนพร้อมไหมฮะ ถ้าทุกคนพร้อม ให้ส่งเสียงว่าเย่หนึ่งครั้งได้ไหมฮะ Are you ready? Are you ready to say yeah? If you ready say yeah yeah. โอเคโอเคอ่ะงั้นเริ่มเลยนะครับอ่ะก็นะฮะวันนี้เป็นเรื่องของสัตว์สังคมนะฮะอันนี้เดี๋ยวขอบอกทุกคนไว้ก่อนว่าผมเป็นเพศเลื่อนไหลนะ gender fluid ก็คือเพศเลื่อนไหลก็คือแบบว่าคือจะกระเทยเลยมันก็ ไม่กระเทยจ๋าคือ เวลาอยู่กับเพื่อนกระเทยอ่ะมันไปสุดจริงกระเทยมันจะมีความแบบ โอ้ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วกระเทยอ่ะกระเทยเวลาพูดอ่ะมันจะมีสำเนียงต่างจากคนอื่นเช่น จอจานอ่ะมันจะไม่จอจานอ่ะ คือเวลาบททดสอบกระเทยอ่ะบททดสอบกระเทยก็คือแบบว่าจะให้ลองพูดคำว่าขนมจีน ขนมจีนพี่ลองพูดอ่ะแพรวาลองพูดขนมจีนดู อ่ะให้คุณเบียร์พูดขนมจีนสิไอพี่คุณเบียร์ลองพูดขนมจีนขนมจีน
ลูกสาวก็บอกขนมซีน
ใช่กระเทยจะต้องพูดอย่างนี้ ลูกสาวกระซิบบอกใช่ คือถ้าให้ผู้ชายพูดขนมจีนอ่ะมันจะขนมจีนแต่ถ้ากระเทยอ่ะมันจะขนมจีนทุกคนลองพูดขนมจีน จีน แล้วคุณดูผมต้องเรียนรู้อะไรแบบนี้ต้องเพื่อที่จะเข้าสังคมได้ขนมจีนซึ่งถ้าคุณพูดคำว่าจีนแบบนี้ได้คุณพูดภาษาจีนได้นะเพราะภาษาจีนมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวแซด มันจะออกเสียงเจออย่างเงี้ยจอจานในภาษาจีนมันจะมีจื้อจื้อจื้ออย่างนี้ใช่ไหม มีความรู้ รู้สึก อาจจะแปลกหน่อยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น มันจะมีคำว่าใจเจียนที่แปลว่าลาก่อนอ่ะใจคำแรกเป็นเสียงแบบกระเทยคือใจแล้วก็เจียนคำแบบเป็นจอจานธรรมดาอ่ะทุกคนลองพูดใจเจียน กระเทยกว่านี้ใจเจียน เป็นกระเทยกันหมดทั้งหอเลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้น จะกระเทยเลยก็ไม่กระเทยแล้วกระเทยมีศัพท์แปลกๆกระเทยจะมีศัพท์แบบประมาณว่าแบบ คือถ้าสมมติผู้ชายอ่ะแบบเฮ้ย มึงโอ้ว่าไงวะโอ้โหนี่เหรอพี่เบียร์โอ้วันนี้ครับพี่เบียร์ กระเทยจะไม่อย่างนี้กระเทยเวลาเจอคน จะไม่แบบโอ้นี่เหรอพี่เบียร์แต่จะแบบอ๋อ นี่เหรอนกนภา แล้วเวลาคือจริงๆอะผมอยากให้คือ community เนี่ยฮะยืนเดี่ยวเนี่ยส่วนมากมันจะมีแต่ผู้ชายแท้ใช่ไหมมันจะมีแต่ชายแท้ผมอยากให้ชายแท้ลองเอาคำศัพท์กระเทยไปลองใช้ดู สมมุติจะไปตีกัน สมมุติยืนเดี่ยวจะไปตีกับ สมมุติ พี่โน้จะไปตีกับ ใช่ อยู่นนทบุรีเขาจะมีแก๊งยาบ้าเยอะใช่ไหม พี่โน้นี่เป็นคนที่แบบว่ามันคือดูเนี่ยมันมีคำว่ายาบ้าอยู่ที่หน้าอยู่แล้วอ่ะ คือมันแบบคือสมมติพี่จะไปตีกับแบบไอ้นักเลงแถวบ้านอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องแบบเอ้ยมึงเอามันเลย ไม่ต้องแบบนี้ คือเวลาเราเห็นโจทย์ใช่ไหมเห็นแบบเห็นคู่แข่งเราอะมองหน้ามันมองลงไปในตามันแล้วก็แบบ นี่เหรอนนภา แล้วก็เวลาตีกันไม่ใช่แบบเอ้ยเอาเลยมึงพูดกับเพื่อน เริ่มเลย สะบัดบ๊อบทีหนึ่งแล้วก็ตีกันอะไรประมาณนี้คือผมก็พยายามที่จะเข้าสังคมชายแท้เหมือนกันมันมีวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนเพื่อนพาไปที่ คาราโอเกะ คือคาราโอเกะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นห้องคาราโอเกะใช่ไหมแล้วมันจะนั่งเป็นโซฟาแบบนั้นเลยโซฟาแบบนั้นเลยโซฟาแบบเป็นโซฟาแบบเนี้ยแล้วมันก็จะนั่งกันแล้วเพื่อนชายแท้ลากผมไปจริงๆผมก็อยากไปด้วยแหละคือเหมือนกับผมอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยกูก็ ผู้ชายคนหนึ่งเหรอวะ กูก็ผู้ชายคนหนึ่งแหละมึง ขนมจีน กูก็ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปกับมันไปกันประมาณ7คนจำได้เลย7คนผมก็แบบวันนี้กูจะแสดงความเป็นชายแล้วทีนี้มันก็นั่งกันมันก็เป็นโซฟาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เรียงกันคนที่1คนที่2ผมนั่งน่าจะประมาณคนที่3คนที่4ได้แล้วก็เรียงไป แล้วทีเนี้ยพอเราเข้ามาในห้องปุ๊บเขาก็จะเอาเด็กมายืนเรียง หน้าสมมติ หน้าทีวีอ่ะเขาจะเรียงกันเพื่อนคนที่1ก็เลือกเลยเอาคนนี้ครับ เพื่อนคนที่2ก็ คนนี้ครับเขาก็ไล่มาคนนี้คนนี้พอมาถึงผมอ่ะผมก็แบบกูจะเลือกใครอ่ะ แล้วกูจะเลือกมาทำไมอ่ะ คือเอามาทำไมห้องคาราโอเกะก็ร้องเพลง คือเอามาทำคือก็ไม่รู้ก็คือก็คิดนานอ่ะก็เลย กูไม่เอาได้ไหมวะอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกมึงไม่ต้องเอาก็ได้ก็แล้วทีนี้เขาก็เลือกเลือกเลือกกันไปทีนี้ คนที่เลือกมาเขาก็ทำหน้าที่เขาเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยผมก็เพิ่งเคยเห็นด้วยตาเนื้อคือเขาจะ entertain โดยการแบบว่ามานั่งแบบ บีบนวดแล้วก็แบบเอ้ย กินอีกกินอีกชงเหล้าชงเหล้าแล้วเขาทำเป็นมากเขาแบบชงเหล้าเรื่อยๆเรื่อยๆชวนคุยชงเหล้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะเพื่อนผมเริ่มทยอยละทยอยแบบทยอยป๊อกอ่ะป๊อกคือทยอยหลับทยอยแบบเมาหลับไปทีละคนทีละคนทีละคนจนประมาณตีหนึ่งอ่ะเพื่อนผมทุกคนหลับหมดเลยเหลือแต่ผมคนเดียวแล้วผมก็นั่งร้องเพลงของผมไปเพื่อนแม่งก็นั่งก่อนหน้านั้นอ่ะเพื่อนแม่งก็นั่งจก จกดูดหอมจกบี้จูนอะไรไปของเขาผมก็ร้องเพลงไปก็ห้องคาราโอเกะอ่ะกูก็ร้องเพลงสิ ตอนนั้นผมก็ร้องเพลงอันนั้นน่ะเจ็บลึกบาดแผลรักมันบันทอนของใคร Retrospect รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเจอเกลียดร้องอินมากเพื่อนแม่งก็ล้วงกันบี้นมไปกูก็เจ็บลึก เพื่อนแม่งก็เมากันหมดสักพักหนึ่ง คือตอนนั้นเหลือผมคนเดียวที่แบบยังยืนยังนั่งร้องเพลงอยู่ผมร้องเพลงไปสักพักหนึ่ง เด็กอะเด็กเอ็นอะที่เขาเลือกมามีทั้งหมดประมาณ6คนได้ เริ่มจ้องมาที่ผมแล้ว เขาก็เริ่มเข้ามาใกล้ชิดเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่า ชื่ออะไรอะไรเงี้ยผมบอกว่าชื่อดาวฟ้าครับได้เวลากูเป็นผู้ชายแล้วเว้ยกูจะแสดงความเป็นผู้ชาย เขาบอกเนี่ยร้องเพลงเพราะนะโอ้ขอบคุณครับ ร้องอันนั้นได้ไหมตั๊กแตนชลดา ก็ร้องได้ครับร้องได้โอเค แกผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคนบ่สนของพ่อสำนีอุ้ย เพราะมากสนุก อันนั้นได้ไหม ปูนีอีปีโอ้ยเอาได้ครับได้ปูนีอีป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 ีเจ็บหลายปูนีอีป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 ีสักพักหนึ่ง6คนแม่งลุกขึ้นเต้นเว้ย แม่งลุกขึ้นเต้นอีวันนี้อีปีอีปีอีปีเอาอีกแย่งกันแย่งเอามึงเอามนแคนมนแคน มนแคนต่อกูก็ร้องไปเด็กเอ็นแม่งเต้นเต้นสักพักหนึ่งกูก็เริ่มนึกได้ว่าเด็กเอ็น ต้องเอ็นกู แต่ตอนนั้นกู กำลังเอ็นเด็กเอ็นอยู่ แล้วพวกมึงเต้น แล้วกูก็จ่ายให้พวกมึงเต้น แล้วเงินกูทั้งนั้นที่มึงกำลังสนุกกันอยู่ในเงินกูทั้งนั้นเลย ก็ล้มเหลวก็ไม่วันนั้นเพื่อนก็ตอนกลับเพื่อนก็เอ้ยดาวมึงเนี่ยโหสาวลุมมากเลย ลุม มันลุมกันขอเพลงกูค่ะ จริงๆแต่ว่าก็แบบก็สนุกดีแล้วผมจะเล่าให้ฟัง เวลาคุณก็ในนี้เคยฟังปูหนีปีกันใช่ไหม เวลาคุณร้องเพลงอีสานน่ะ คุณมันต้องมีลูกอะไรบางอย่าง เคยฟังเพลงผู้สาวขาเลาะไหม หาว่าเป็นผู้สาวขาเพเนื้อท่อนฮุกมันร้องว่าไง อุ้ย เวลาคุณร้องซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธออุ้ยอุ้ยเชี่ยทำไมกูร้องเหมือนจังวะ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันไม่ได้ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันไอ้ปูหนีปีปีเหมือนกันปูหนีปีเนี่ยมันจะมีแบบมันจะมีท่อนที่แบบปูหนีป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 ีเจ็บหลายไม่ได้ มันต้องแบบปูหนีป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 ีเจ็บหลาย จริงๆมันต้องร้องอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฟลรู้สึกว่าเข้าสังคมผู้ชายไม่ได้ แต่กูจะลองอีกรอบคราวนี้ผมไปดูโชว์ปิงปองกับเพื่อน เอาไป hard way เลยไป hardcore เลยโชว์ปิงปองนะฮะผมจะเล่าให้ฟังมันเป็นอะไรที่แบบ อึ้งคือผมอยากเข้าสังคมผมรู้สึกว่าโอ้ยโชว์ปิงปองแค่นี้ทำได้ดูได้แม่งครั้งแรกคุณรู้ไหม <laughs> คือคนโชว์อ่ะ เขาไม่ได้แบบว่าอุ้ยปิดจิ๋ม เขินอย่างนี้นะคนโชว์แม่งเดินมาจากหลังร้านเลยเดินอย่างเงี้ยโชว์แล้วทีเนี้ยตอนโชว์เนี่ย เขาก็จะอ่ะสมมตินี่เป็นเวทีเนาะอ่ะเขาจะเอาปากกาตาหมา ยัดเข้าไปในข้างล่างเขา แล้วเขาก็หมุนเอวอย่างนี้ หมุนเอวอย่างนี้ผมว่าเฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะทำเหี้ยอะไรวะทำเหี้ยอะไรวะสักพักหนึ่งเขาดึงออกหยิบกระดาษขึ้นมาเป็นคำว่า welcome ไอ้เหี้ยหีเขียนหนังสือ งง มีต่อมีแบบสูบบุหรี่ด้วยเอาบุหรี่ยัดเข้าไปแล้วก็แบบ พ่นควันออกมา ไอ้เหี้ยระบบหายใจเดินหายใจแม่งอยู่ข้างล่างได้ด้วย ผมแบบ ตื่นแบบกลัวตอนนั้นกลัวไปแล้วแต่ว่าแบบจิกขาตัวเองมึงต้องเข้าสังคม มึงต้องแสดงให้ได้ว่ามึงคือชายแท้มึงเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชาย ก็ดูต่อไปแม่งเอา มีดคัตเตอร์มีดคัตเตอร์ออกมาจากกีอ่ะ ปาดกระดาษให้ดูแล้วก็เข้าสู่ช่วง peak เปิดขวดก็ทำเหมือนกันเขาก็แบบ ออกแล้วมาให้เราแดก กูก็แบบอะไรของมึงวะแล้วทีเนี้ยโชว์ peak ก็คือโชว์ปิงปองคือเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะถ้าใครไม่เคยไปดูมันจะเป็นกระมังที่มีน้ำ และในน้ำจะมีลูกปิงปองลอยอยู่หลายๆลูกแล้วเขาเนี่ยจะนั่งอย่างนี้ ดูก็ได้ไม่ต้องดูก็ได้เนาะเขาก็จะนั่งอย่างนี้แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะเอาลูกปิงปองที่มันลอยอยู่ในกระมังน้ำอ่ะ ยัดใส่กีของเขา แล้วเขาก็ ออกมา คือผมนั่งประมาณตรงพี่อะฮะพี่ชื่ออะไรนะ พี่ลี่นะผมนั่งประมาณตรงพี่ลี่เลย แล้วเขาก็ผลักมาแล้วลูกปิงปองไม่เฉียวหน้าไปปักอย่างเงี้ยกูแบบเอ๊ะ แล้วมึงไม่ให้สัญญาณกูก่อนอะไร แล้วมึงไม่บอกกูก่อนอ่ะคือ get ป่ะคือแบบว่ามึงจะยิงมามึงก็อ่ะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย get ป่ะหรือแบบว่าหนึ่งสองเดี๋ยวพี่จะเล็งไปตรงนั้นนะอะไรเงี้ย get ป่ะไม่บอกเหี้ยอะไรเลยแม่งหยิบมา หยิบมาแล้วกูก็แบบ มันเฉียวเดี๋ยวแมทริกอะคุณ อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมเป็นแบบ คือเป็นคนแบบตัวผอมๆไม่ได้ว่าหน้าแกล้งอะไรเงี้ยแม่งก็เอาใหญ่เลยแม่งชอบเห็นผมกลัวแม่งอีนี่แบบอีไอ้เหี้ยนี่แม่งกูเล่นแม่งเลยแม่งก็แบบ ยิงรัวเลยแม่งแบบ อย่างนี้มาผมก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสักพักเจ้าของร้านแม่งเดินมาเงียบๆเอาไม้ปิงปองยัดใส่มือผมผมก็ แล้วกูคุณมัน auto reflex อะ get ป่ะมัน auto reflex กูก็เอ้ยไอ้เหี้ยปึ๊ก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  ตีปิงปองกับหี ตีปิงปองกับ คือตอนนั้นแบบปึ๊กไอ้เหี้ยกูกำลังตีปิงปองกับหี แม่งไอ้สัส ก็ออกมา แล้วตอนนั้นออกมาปุ๊บ อึ้งไปเลยสติหลุดเพื่อนบอกเป็นไงวะมึงไอ้เหี้ยเป็นไง ดีมากมึงเพื่อน ดีแบบดีโอเค นี่น่ะเหรอนกนภา ไม่ไหวมากเพราะฉะนั้นนะครับ มนุษย์เราเนี่ยอยู่เนี่ย เวลาเราอยู่ห่างไกลจากสังคมเรารู้สึกเหงานะครับผมคุณสามารถที่จะบรรเทาความเหงาโดยการเข้าสังคมได้โทรหาเพื่อนที่คุณไว้ใจที่คุณเคารพที่คุณเป็น comfort zone ของคุณออกไปข้างนอกออกไปสวนจตุจักรสวนสาธารณะอะไรนะครับผมก็ได้นะครับผมถ้าอยากเข้าสังคมถ้ารู้สึกเหงานะครับผมเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของมนุษย์แต่ อย่าไปดูโชว์ปิงปองนะครับ <laughs> ไปดูสักรอบสองรอบก็พอครับไม่ต้องพยายามเข้าสังคมโดยการ ไปตีปิงปองกับกีก็ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากครับผม
ปรบมือให้ดาวฟ้า ขอบคุณครับขอบคุณดาวฟ้าครับนี่ฮะนี่ไม่ใช่แค่เพศลื่นไหลนะครับเป็นเรื่องลื่นไหลครับ